อันนี้ อันนี้ก็มาปั่นกับเอ่อ จะมีทีม NICH นะครับ NICH เอ่อ NICH Amino Vital นะครับ ผมก็อยู่ทีมนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้มันเป็นทางเนินนะกำลังเหนื่อยอยู่นะครับ
ระยองฮิป่ะครับ
ระยองฮิสั้นจันฮิยาว
จ้า อันนี้มันก็คืออยู่อยู่ตรงระยองเนาะแต่ว่าเริ่มมาจากพัทยานะครับ อันนี้เป็น ทีมเราต้องเรียกว่า Amino Vital NICH ใช่ไหมเรียกชื่อของสปอนเซอร์ก่อนนะครับ Amino Vital NICH คนทั่วไปอาจจะชินปากคำว่าทีมทีม NICH ผมก็เคยอยู่กับทีม NICH นะครับ อันนี้คือคือโน้ตนะครับครับ คือจริงๆถ้าจะ แบบเล่าสั้นๆแล้วกันคือจักรยาน NICH เนี่ยก็จะเป็น เป็นแบรนด์ของไทย ชื่อเต็มก็คือ NICH Cycling นะฮะแล้วก็โน้ตเนี่ยก็คือเป็นคนออกแบบพวก ใช้คำว่าอะไรดี
ภาพลักษณ์ทั้งหมด
ภาพลักษณ์อ่าภาพลักษณ์เอ่อถ้าดูเนี่ยนะครับ จะเห็น เนี่ยที่เป็นตัว N เนี่ยครับ NICH เนี่ยครับ สีหรือลวดลายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นจะเป็นโน้ตนะครับ นี้จะจะมี NICH Event อ่าก็จะมีแบบเหมือนจัดเป็นพวกกิจกรรมเป็นอีเวนต์อะไรต่างๆ คือถ้าคนที่ปั่นน่ะเขาจะแบบรู้จักกันโดยทั่วไปอ่า
ถ้าถ้าถ้างานที่เราทำเองจะเป็น NICH Team Race
ครับ
เราจะกระโดดมามีงานวิ่งของเรามี
อืม
NICH Trail แล้วก็อนาคตอาจจะเป็นลักษณะของกีฬาประเภทอื่นด้วยครับ
คือจริงๆ อย่าง NICH เนี่ยก็เป็นจักรยานนะเป็นเฟรม แล้วก็มีล้อครับ ก็จะมีสองอย่างนี้แล้วก็ค่อยขยายขยายต่อไปเรื่อยๆ ก็มีทีมจักรยานที่ส่งแข่งเอ่อชิงแชมป์ประเทศไทย หรือว่ารายการแข่งใหญ่ๆ ต่างๆ ในในบ้านเราเนี่ย บางทีก็จะมีมีไปแข่งต่างประเทศด้วย แล้วก็ตอนเนี้ยก็จะมีที่เป็น NICH Event มีทำกิจกรรมจัดงานอะไรต่างๆ ก็วันนี้ก็คนที่ชวนชื่อดัมดัมก็เป็นอยู่ในทีมนิชเหมือนกัน
เป็นผู้จัดการทีมนิด
อ่าเป็น
ฝ่ายนักกีฬา
ที่พัทยาก็จะเริ่มปั่นกันแปดโมง คือไม่ได้มาพัทยานานไงผมจะเข้าใจว่าเฮ้ยพัทยามันใกล้นิดเดียวออกหกโมงครึ่งแล้วกัน
ใกล้นิดเดียว
<laughs> พอดู Google แบบชิบหายแล้วแม่งไม่ทันนี่หว่าก็พลาดเองครับยัง
จะสายไปนิดหน่อยครับไม่นานมากครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษโน้ตแล้วก็ขอโทษคนอื่นด้วยนะฮะคือจริงๆผมก็ไม่ได้ปั่นกับกลุ่มนี้มานานแล้วนะครับ อาจจะเห็นที่เป็นคนเอ่อเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยก็จะมีสองสามคนที่เขาก็เคยอยู่ในทีม NICH ด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเป็นการมาปั่นกับกลุ่มอื่นๆอะไรเงี้ยครับปกติจะปั่นคนเดียวหรือว่าเอ่อปั่นกับ เอ็น เค ที เนาะแต่ว่าเราก็ควรจะออกมาเจอเพื่อนๆทีมอื่นๆ หรือกลุ่มอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตอนปั่นกลับก็ไปกันเรื่อยๆ อ่าครับ เสร็จเกือบบ่ายโมงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว สรุประยะทางประมาณ เก้าสิบแปด โล เหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าเพลียแดด จริงวันนี้ไม่ได้ปั่นกันเร็วมากนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เขาหลงไปก็เลยต้อง เอ่อรอนิดนึง ก็สนุกดีครับ เหมือนได้ซ้อม ไปกับพี่ดัมหน่อยดีกว่า คนชวน ที่คุยกับโน้ตไปก็บอกว่าดัมเป็นผู้จัดการของของทีมนิดฝ่ายกีฬาอ่า
ให้เขามาช่วยดูดีกว่าพี่
อ่าครับ จริงก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับไปแข่งด้วยกันก็จะเป็นคู่ที่แบบว่าช่วยกันไล่ช่วยกันหนีอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
ตอนนี้นิสจริงๆต้องต้องเรียกว่า Amino Vital NICH ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า ก็คือเอาเอาอะมิโนวิตาลขึ้นก่อนอ่า
เอาชื่อ ใช่
แล้วมีโปรแกรมจะไปแข่งอะไรยังไงบ้างไหมตอนนี้
ก็สนามต่อไปก็คงเป็นสนามสมาคมที่ชิงแชมป์ประเทศไทยที่มุกดาหาร
กรกฎา
ใช่กรกฎาคมต้นเดือน
อ๋อ คืออันนี้นี่คือเลื่อนจากสงขลา คือตอนแรกสงขลาเนี่ยจะเป็นสนามสอง
ใช่พี่
แล้วก็โควิดมาปุ๊บ ก็เลยทำให้ต้องต้องเปลี่ยน
ยกเลิกสงขลาก่อนที่สงขลาครับแล้วก็ยกเลิกสุโขทัย
อ่า
ตอนนี้เป็นมุกดาหารครับตามโปรแกรมคือวันที่สองสามสี่ครับที่มุกดาหาร
อ่า ก็คือตอนนี้ Amino Vital NICH ก็จะเน้นไปที่อ่าสนามของสมาคมเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะก็จะเป็นชิงแชมป์ประเทศนะครับ ก็มีห้าสนามนะครับ ก็ต้องไปให้ครบทั้งห้าสนามอยู่แล้ว อย่างทีม Amino Vital NICH ก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็เป็นระดับต้นๆที่ที่สามารถลุ้นอันดับลุ้นโพเดียม แล้วก็เก็บคะแนนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆสนามแรกก็ก็ได้เจอกันเนาะ
ใช่
แต่ว่าเพียงแต่อย่าง
พี่สุมีไปลงโอเพ่น
เออผมไปลงไปลงรุ่น open แต่ว่าจริงๆดัมก็จะลงรุ่นอายุ เนี่ยสนามมุกดาหาร ถ้าถ้าแบบถ้าทาง เอ็น เค ที ไปได้ก็ก็น่าจะเจอกัน อันนี้ก็ดัมก็ชวนมานะครับ เอ่อทำไมถึงอยากชวนมาปั่นที่นี่ครับ
น้ำน้ำชอบที่นี่ครับเพราะมันได้คือได้ปั่นกับนักปั่นต่างชาติที่เขามีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็นการปั่นกลุ่มที่ที่โอเคระดับหนึ่งแล้วมันมีทางทั้งทางขึ้นทางลง
อืม
rolling อะไรอย่างเงี้ยได้ซ้อมอะไรเงี้ยแต่อาจจะร้อนหน่อยเพราะเขาเริ่มมันสายครับ
อ่า เริ่มช้านิดนึงมันก็จะต้องเจอแดดร้อนๆนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยต้องขอบคุณดำมากที่ชวนมาครับ ถึงถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวมาปั่นอีกพอติดตามอะมิโน Amino Vital NICH ด้วยนะฮะ ก็จะไปแข่งก็เดี๋ยวเจอกันในสนาม ก็เรียบร้อยครับวันนี้สำหรับการปั่นที่พัทยานะครับตอนแรกก็คิดว่าเหมือนจะมาเป็นการออกทริปกันเพลินๆมีพักพวกเพื่อนฝูง ก็ดูเหมือนเป็นการซ้อมนะครับ เป็นการซ้อมที่หนักพอสมควรนะครับ อันนี้กลุ่มที่เขาพาปั่นเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ปั่นในความเร็วที่เขาเอ่อใช้ซ้อมจริงๆนะครับ จริงๆนี่ว่าที่เขาปั่นกันแบบเร็วๆเหมือนแข่งอ่ะมันจะเป็นช่วงวันเสาร์นะครับเผื่อถ้าเรามีโอกาสอาจจะลองหาวันที่เราว่างในวันเสาร์แล้วลองมาแจมกับพวกเขาดูนะครับ ก็ดูว่าเราจะไปกับเขาไหวไหมวันนี้ก็เท่านี้ครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ ก็ Zummy the Cyclist นะครับ และช่องทางใน YouTube ก็คือสุกฤตศรีปรยะนะครับ สะกดด้วยตัว Z นะครับ ตัว Z สุกฤตแล้วก็ตัว Z ศรีปรยะ ก็ฝากกด subscribe ใน YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมเพจของผม Zummy the Cyclist นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เริ่มแปดโมงกว่าจบเกือบเที่ยง ไม่ใช่สิ จบเที่ยงครึ่งเกือบบ่าย โอเค ไปก่อนครับ
ฝากกดไลค์ด้วยเฮีย
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ